ครับตอนนี้สวัสดีครับ เอ็ดมินของแมวป่า channel นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดเขาศาลานะครับผมนะครับวันนี้ นะครับ มาไม่ทันงานเยอะนะครับผมครับตอนนี้ก็ จะพาท่านเข้าไปดูนะครับผม ข้างในนะครับผมเขา อันนี้เป็นปากพญานาคนะครับผมวัดเขาศาลานะครับผมนะเป็นอุโมงค์ความยาว ก็อยู่ประมาณ สองร้อยกว่าเมตรนะครับผม จะปากพญานาค นะครับเป็นอุโมงค์ปากพญานาคนะครับผม นะครับวัดเขาศาลานะครับผม นะครับความยาวก็อยู่ประมาณ นะครับสองร้อยกว่าเมตรนะครับผมอันนี้ปากพญานาควัดเขาศาลานะครับผม นะครับ นะครับ เป็นอุโมงค์ความยาว นะครับผม สองร้อยกว่าเมตรนะครับผม นะครับใครอยากจะมาเที่ยวนะครับได้เลยนะครับอยู่ที่ ตำบลจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นะครับ นะครับวันนี้ก็ข้างบนก็ ทำบุญตักบาตร นะครับผม ออกพรรษานะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ที่วัดเขาศาลานะครับ ตำบลจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับผม สาธุนะครับผม นะครับ นะครับ นะครับข้างในเสียงจะก้องนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปดูข้างในนะครับ นะครับเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นข้างในนะครับผมความยาวเป็นอุโมงค์นะครับความยาว สองร้อยกว่าเมตรนะครับ ครับเป็นอุโมงค์ นะครับเดินเข้าไปข้างในโน้นนะครับผม นะครับอันนี้ที่วัดเขาศาลา นะครับ เป็นอุโมงค์ นะครับ ความยาวของอุโมงค์นี่ก็ประมาณสองร้อยกว่าเมตรนะครับผม นะครับ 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 นะครับอันนี้เป็นลิ้นพญานาคนะครับผม บางคนอธิษฐานเอานะครับก็ให้มีโชคมีลาภนะครับผม นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านมาดู ข้างนอกนะครับผมนะครับ อันนี้จะใจคนดูแลนะครับผม นะครับ นะครับ ครับ อันนี้ก็จะพาท่านไปดูข้างนอกนะครับผม นะครับ อันนี้จะเป็น ข้างนอกนะครับผมข้างนอก นะครับ อาจจะเป็น นะครับข้างในจะเป็นอุโมงค์นะครับ ทำพญานาคนะครับผม ความยาวก็อยู่ประมาณสองร้อยกว่าเมตรนะครับผม อันนี้เป็นข้างนอกนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นข้างนอก นะครับ ความยาวก็สองร้อยกว่าเมตร นะครับผมนะครับ ครับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมได้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับผมแมวป่าลายเหยื่อ แมวป่า channel นะครับ นะครับสวัสดีครับผม